ทะลุมิติมาเป็นตัวประกอบในนิยายตอนที่สี่สิบ ปาลินดีใจมากที่สาวินหาหลักฐานมาแก้ต่างให้กับพิลลีได้ เก่งจริงๆเลย เก่งอย่างนี้จะให้รางวัลไหม นายจะเอาอะไรล่ะ ตอนนี้อย่าลืมนะว่าเราอยู่ในบ้านผู้นำ นายจะให้ฉัน จูบนายเหรอ หอมแก้มก็พอ มันทำได้แค่นี้จริงๆ ฉันไม่อยากทำอะไรประเจิดประเจ้อ เนาะ แหม พูดทำอย่างกับนายกลัวผู้นำนักหนาเนี่ย ก็ต้องกลัวสิ กลัวเขาจะจับปาลินไว้ที่นี่ นานเกินจนฉันทนไม่ไหว ฉันคงลงแดงตายแน่ จะมาพูดบ้าน่ะ สาวิน แล้วเนี่ย พี่ลียังไม่กลับมาเลย พี่ลีคงไม่กลับมาที่นี่คืนนี้หรอก ฮะ นี่พี่ลีจะถูกขัง ไหนนายบอกว่าไม่มีอะไรแล้วไง ก็ไม่มีอะไร ป่านนี้วายโยคงพาพิลลีไปส่งที่บ้านแล้ว ท่านผู้นำอนุญาตให้พิลลีกลับไปบ้าน แหม ค่อยโล่งใจหน่อย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ก็ พิลลีอาจถูกพวกโจรทำร้าย น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน ที่จับอัคคีไปนั่นแหละ นายคิดว่าพี่ฉันรู้เห็นเรื่องนี้หรือไง เปล่า แต่มันก็น่าแปลกนะ ที่ไม่มีข่าวของอัคคีเลย อัคคีคงไม่ได้ถูกทรมานและถูกทำร้ายใช่ไหม พี่ฉันสบายดี พวกนั้นแค่จับไปเฉยๆ ปาลิน มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ถ้าฉันบอกนายนายจะเชื่อไหมอ่ะ อืม ไหนลองว่ามาสิ ปอแก้วยักยอกเงินที่เคยไปไถ่ตัวฉัน แล้วไง นะ เห็นไหม นายก็ไม่เชื่อ จะไม่เชื่อก็ไม่ได้ เพราะฉันก็เริ่มคิดว่าปอแก้วมีอะไรแปลกๆ นี่เพิ่งเริ่มเหรอ ฉันเกือบตายเพราะปอแก้วรู้ไหม ฉันก็กำลังสืบอยู่นี่ไง แหม ค่อยๆสืบค่อยๆสาว รู้แล้วแหละว่าเมื่อก่อนเนี่ยนายก็เคยเล็งปอแก้วไว้ใช่ไหมล่ะ เออ นะ พูดไม่ออก จริงๆด้วย แต่ชวนทะเลาะหน้า แล้ว ตอนนี้มันไม่มีหลักฐานด้วย เพราะเราตรวจสอบเงินของปอแก้ว ปอแก้วแทบจะไม่มีเงินเลยนะ นอกจากเงินเดือนที่ได้ทุกวันนี้ ก็แน่ละสิ ก็ตอนที่ อะไร เล่ามาให้หมด ทำไมเราถึงมีความลับเยอะนัก เรารู้เรื่องพวกนี้ได้ไง ก็ ก็รู้แล้วกัน เราเนี่ยทำตัวแปลกขึ้นทุกวัน อยู่ด้วยกันเนี่ย อยู่ด้วยกันตลอด จนถึงทุกวันเนี่ย ฉันยังไม่เคยเข้าใจในตัวปาลินเลยนะ จะเข้าใจทำไม แค่เข้ากันก็พอแล้ว ปาลิน พูดอย่างเงี้ย มันน่าอุ้มไหม ก็อุ้มสิ อย่ามาท้านะ แล้วไง กล้าเหรอ บ้านท่านผู้นำนะ อย่ามาเฉยฉายเปลี่ยนเรื่องนะ สรุปแล้วยังไง จะบอกหรือไม่บอก บอกก็ได้ นายอาจจะไม่เชื่อว่าฉันรู้เยอะอ่ะ ก็บอกมาสิ ก็พวกนั้นน่ะปล้นปอแก้วไปนะสิ พวกโจรเอาไปหมดเลยสะใจดี ปาลิน หา นี่นายจะดุฉันเหรอ ฉันไม่ใช่คนดี จะดุก็ดุเลย ไม่ดุหรอก เรากลับมาเรื่องเมื่อครู่ดีกว่า เรื่องไหนอีกอะหลายเรื่องนะ เราต่างหากที่หลายเรื่อง เรื่องที่ท้าฉันว่ากล้าหรือไม่กล้า เออ เฮ้ยอย่าพูดนะว่าจะเอาจริงอ่ะ เอาจริงสิ โอ๊ย นี่นายจะอุ้มฉันไปไหนอ่ะ ก็ไปเรือนหอของเราไงจ๊ะ เฮ้ยเรายังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ สาวิน ถ้าท่านผู้นำรู้ล่ะ รู้แล้วยังไง ก็เราเป็นคู่หมั้นกัน ฉันมีสิทธิ์เต็มที่ ถ้างั้นก็ไปสิ จะรออะไร ซาวินอมยิ้ม แล้วอุ้มปาลิน ที่ตอนนี้เขินจนไม่กล้ามองหน้าเขา ลุบหน้าอยู่บนอก เขาอุ้มตัวปิวเดินไปที่บ้านพักของตนเอง ทางด้านโจ้ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ตรงหน้าอาม นายยังไม่หายดี นี่นายออกไปก่อเรื่องแล้วเหรอ ขอโทษครับ ลูกพี่คือผม ไปแก้แค้นอ่ะ ความแค้นมันสุมอกขนาดนั้นจะให้ผมทำยังไง เฮ้ย ให้ตายสิ ถ้าเกิดมันพลาด แล้วนายเกิดตายขึ้นมาจะทำยังไง ไม่มีทางหรอกครับ มันคนเดียวจะสู้ผมสิบกว่าคนได้ยังไง เออ แล้วเนี่ย นายคงไม่ได้ฆ่าใครตายใช่ไหม ครับ ผมไม่อยากให้มันตาย อยากให้ปอแก้วมันแค่ทรมานเท่านั้น เอาละ ถ้างั้นก็อย่าก่อเรื่องอีก นายยังไม่หายดี ผมหายแน่ครับ เพราะผมมีแฟนของคุณอาร์มดูแลอยู่นี่ครับ นี่แก เขายังไม่ได้เป็นแฟนฉัน อ๋อเหรอครับ อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะครับลูกพี่ ไม่ใช่แฟนก็จริง จริงๆด้วย เป็นผัวนะครับ นี่แก พูดถึงฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย เอเชียเดินเข้ามา พร้อมกับยา ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นคนของทางการ แต่มีคลินิกเป็นของตัวเอง ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชน และกลับไปบ้านของตัวเองบางครั้ง แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่กับอาร์ม เขาระวังตัวตลอด จะมีเมียเป็นโจรก็ต้องระวัง และที่เขาลาออกจากราชการก็เพื่อสิ่งนี้ ซื้อของมาฝากด้วยนะ นายเนี่ย รอให้ลูกน้องฉันไปก่อนไม่ได้ยังไง ค่อยโผล่หน้ามา เออ ถ้างั้นผมไปก็ได้ลูกพี่ ไม่ต้องอายหรอกหน้า นี่ไอ้โจ้ แกนี่มันน่าปล่อยให้ตายนะ ทำไมใจร้ายจังเหรออาม แล้วนายล่ะ เหนื่อยหรือเปล่า ไม่เหนื่อยหรอก แค่เมียถามก็ไม่เหนื่อยแล้ว เมื่อคืนไม่ได้มานอนค้างที่นี่ คิดถึงหรือเปล่า เอเชียพูดแล้วหอมหน้าผากของอาร์ม อาร์มเองเขินมาก ดีนะลูกน้องออกไปหมดแล้ว ตอนนี้มีเขาที่อยู่ดูแลลูกน้องจำนวนหนึ่ง ส่วนอีไลพาอัคคี ไปพักผ่อนข้างนอก พูดง่ายๆคือพาเมียไปเที่ยว เพราะอัคคีถูกขังอยู่ที่นี่ซะนาน มันก็เหมือนถูกขัง เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนเลย นอกจากจะถูกได้รับอนุญาตให้ออกไปหาพ่อ หาพี่หาน้องบ้างในบางครั้ง คืนนี้จะนอนที่นี่แหละ จะได้นอนเป็นเพื่อนอาม ไม่อยากให้อามเหงา นายก็พูดเกิน ลูกน้องฉันน่ะออกจะเต็มบ้าน มันเหมือนกันหรือไง ลูกน้องกับผัว แล้วนี่ นายมาอย่างนี้ นายไม่กลัว กลัวอะไร ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วก็ไม่มีใครตามฉันด้วย ไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันน่ะจะมีเมียเป็นโจร นี่ นายหลอกว่าฉันหรือเปล่าเนี่ย เปล่า แต่ก็ดีนะ น่ารักดี น่ารักกับผีเลย เดี๋ยวพ่อหญิงไส้แตก ก็หญิงสิ ฉันเป็นหมอรักษาตัวเองได้ เหรอ แล้วในเตยก็ดีขึ้นมากแล้วอ่ะ ความจริงนายไม่ต้องลำบากก็ได้ ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจที่จะดูแลอยู่แล้ว ลูกน้องของเมียก็เหมือนลูกน้องของผัว เชอะนี่นายกะว่าจะซื้อใจลูกน้องฉันหรือไง ก็นิดนึง ฉันจะทำทุกวันให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แต่งงานกัน มันก็ไม่เป็นไรเนาะ อยู่กันเฉยๆ ได้ไหม ยังไงเราก็เป็นผัวเมียกันอยู่แล้วนี่ แล้วฉันพูดอะไรได้หรือไงเรา ถึงห้ามนาย นายก็จะมาอยู่ดีนั่นแหละ ขนาดลูกปืนยังไม่กลัวเลย นั่นสิ ที่กลัวอย่างเดียวก็คือ กลัวเมียนี่แหละ ดีแล้ว กลัวเมียเนี่ยได้ดีทุกคนแหละ อานพูดแล้วก็อมยิ้ม ส่วนเอเชียก็ส่ายหัว เขาคิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ ว่าถึงยังไงเขาก็ยอม ก็ยอมทุกอย่าง ยอมถึงขนาดนี้ ยอมตัดอนาคตที่จะรุ่งเรืองในราชการ แต่อาชีพการเป็นหมอไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นั่นอย่างเดียวก็ได้ ตอนนี้เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อไม่ให้เมียไปปล้นใครอีก ให้มาปล้นเขาคนเดียวก็พอ ยอมให้ปล้นทั้งตัวทั้งใจ และก็เงินที่เขามี ส่วนทางด้านอีไลก็พาอาคี มาเที่ยวบ้านพักตากอากาศโดยไม่มีลูกน้องมากมาย เหมือนกับที่อยู่ ปัจจุบัน เพราะเกรงว่าอาคีคงอึดอัด แต่ตอนนี้มาที่นี่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น นอกจากอามคนเดียว เขาระวังแต่ก็ไม่ถึงกับระแวง ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ เหมือนที่อัคคี เคยอยู่มาก่อนนี้ ฉันดีใจจัง ไม่อึดอัดละสิ ทำไมจะไม่อึดอัด ก็นายเล่นกอดฉันอย่างเงี้ย ไม่อึดอัดก็บ้าแล้ว อ้าว เหรอ แล้วก็มีบอก กอดมาตั้งนานแล้วเนี่ย ทำไม เดี๋ยวนี้นายไม่อยากกอดแล้วใช่ไหม อ้าว นี่ฉันผิดใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวมันไม่จริงเรา พอฉันพูดอ่ะ นายก็ดึงมือออกไปเลยนะ ก็บอกว่าอึดอัด พอไม่กอดก็ว่า กอดก็ว่า เอาใจยากชะมัดเลยอะเค ทำไม เดี๋ยวนี้นายกล้าว่าฉันเอาแต่ใจเหรอ นี่นายเอาเอาเอาละเอาละ อย่าคิดไปไกล แค่ไม่รู้นี่ว่าปากไม่ตรงกับใจ งั้นนายก็กอดฉันสิ ได้ เราไปเดินเล่นกันตรงนั้นนะ นายคิดยังไงถึงพาฉันมาเที่ยวอย่างเงี้ย ก็คิดว่าจะพาเมียไปเที่ยวสักครั้งหนึ่ง หลังจากที่ขังมาเป็นนางทาสตั้งนาน นางทาสแหละ เป็นนายทาสต่างหาก นั่นสิ ไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าต้อง มีเมียเป็นทหาร แถมยังฉุดมาอีกอะ ฉันก็ไม่เคยคิดเหมือนกัน ว่าฉันต้องมาอยู่กับ นาย เป็นยังไง ก็โอเค ตอนแรกๆก็ไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะนาย โหดชะมัดเลย ดิบเถื่อนดุ แล้วชอบหรือเปล่า ก็ชอบนะสิ นี่ แล้วทีนี้นายจะทำยังไงต่อ นายจะเลิก ต่อต้านท่านผู้นำหรือเปล่า ไม่รู้สิ ฉันว่าความเห็นมันไม่ตรงกัน เราควรได้อะไรมากกว่านี้ พลเมืองควรได้อะไรมากกว่านี้ แต่ผู้นำก็เป็นคนดีนะ ถ้านายเปิดใจเจรจา มันคงไปได้ดีแน่ นี่คิดจะเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยเหรอ ก็ไม่คิดขนาดนั้นหรอก มันก็แล้วแต่นาย ฉันเองก็ไม่ก้าวก่ายเรื่องงานของนายหรอก นายมีอุดมการณ์ขอเพียงไม่ทำร้ายใครก็พอ แต่มันไม่ใช่น่ะสิ ฉันก็ยังทำร้ายคนอยู่ดีนั่นแหละ แต่ฉันก็จะพยายามนะ ตอนนี้อย่ามาคุยเรื่องอื่นเลย คุยเรื่องของเราดีกว่า ฉันจะหาโอกาสไปเจอพ่อกับแม่ของอาคี เออ นี่นาวจริงดิ ทำไมอ่ะ พ่อของฉันคงจะไม่ยอมรับนายง่ายๆแน่ ฉันรู้ แต่ว่า ฉันได้ลูกเขามาเป็นเมียขนาดนี้ จะไม่ไปแสดงตัวรู้จักพ่อตากับแม่ยายซะหน่อย มันก็กระไรอยู่ จริงไหม อืม มันก็จริง แต่ถ้านายจะโดนลูกปืนสักนัดสองนัด นายก็อย่ามาโอดครวญแล้วกัน แน่นอน ฉันรู้นะ ว่าฉันเนี่ยชอบลูกตำรวจ แล้วลูกตำรวจก็ดันมาเป็นทหารอีก อืม ก็ต้องเสี่ยงกับ ลูกปืนพ่อตาหน่อยแล้ว อืม ให้มันจริงโห ไม่ใช่ จะหนีนะสิไม่ว่า ไม่หนีแน่นอน อีไล รักอาคีมาก เขาเองรู้ว่าเห็นแก่ตัวที่ไม่ยอมปล่อยให้อาคี ไปจากเขาเลย แม้แต่นิดเดียว ไม่ยอมและจะไม่ยอมตลอดไป อาคีเองก็รักอีไลไม่แพ้กัน ตอนนี้รู้ตัวเองดีแล้วว่า รักเขาเกินกว่าที่จะไปจากเขาได้ ต่อให้เขาต้องมีคดี ที่ทางการต้องจับตัวหรือถูกลงโทษ เขาเองก็จะอยู่ข้างๆอีไล ลายามาเยี่ยมปอแก้ว ลูกชายของเขา ดูหน้าเศร้าๆ ทรุดโทรมอาจจะเป็นเพราะว่าดูแลปอแก้ว ลูกของเขารักปอแก้วมากเหลือเกิน เด็กนี่ฉลาด มักจะเข้าหาพรรษาแล้วก็เตือนใจ เตือนใจถึงขนาดตัดชุดให้ แล้วพูดชมต่อหน้าเธอเมื่อไม่นานมานี้เอง ก่อนที่จะเกิดเรื่อง เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ขอบคุณครับคุณแม่ที่มาเยี่ยม จ้ะ ฉันมาเยี่ยมเรา แต่อย่าเพิ่งเรียกฉันว่าแม่เลยนะ เรียกฉันว่าลายาไปก่อนแล้วกัน ครับ คุณลายา แม่ครับ ฉันรู้ แต่มันก็ดีแล้วนี่ เรียกอย่างนี้ไปก่อน มันยังไม่ถึงเวลานะโคติน แม่เอาอาหารมาให้แก เห็นแกไม่กลับบ้านหลายวัน แม่เป็นห่วง กลับไปบ้านมากนะลูก แม่คงต้องกลับแล้ว อะไรกันครับ จะกลับแล้วเหรอ ใช่ ปอแก้วมองลายาที่เดินออกไป คุณลายาก็ยังไม่ชอบผมอยู่ดี อย่าคิดมากเลยนะ ฉันบอกเรื่องนี้กับแม่แล้ว ปอแก้วไม่ต้องกังวล และก็ไม่จำเป็นต้องบอกแม่อีก โคติน คุณรักผมจริงๆใช่ไหม ใช่ รักมาก ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะไม่นอกลู่นอกทางแล้ว จะไม่มองใครอีกด้วย ครับ ผมก็สัญญาเหมือนกัน ว่าผมจะอยู่ข้างๆคุณตลอดไป คุณดูแลผมดีสักขนาดนี้ แน่นอน ฉันจะดูแลปอแก้วให้ดี ไม่ให้เจ็บตัวอีก ฉันสัญญา ครับ แต่ผมจะไม่โทษคุณนะ เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ นั่นสิ ฉันอยากให้ปอแก้วลาออก นะ ไม่ได้หรอกครับ ผมทำไม่ได้ ปอแก้วทำเสียงแข็ง โคตินเอง แม้จะรู้สึกตังหงิดใจ เพราะเขาหวังดี ไม่อยากให้แฟนต้องมาทำงานเสี่ยงแบบนี้อีกแล้ว และปอแก้วก็อ่อนแอลงทุกวัน เออ ขอโทษนะครับ ที่ผมเสียงดังไปหน่อย ไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าปอแก้วรักอาชีพนี้ ถ้าอย่างนั้นเราค่อยๆตัดสินใจก็ได้ ครับ ปอแก้วยิ้ม และโคตินก็โผล่เข้ากอดปอแก้ว ต่อให้เขาเจอเรื่องเลวร้ายสักแค่ไหน แต่มีโคตินที่ยังอยู่ข้างๆเขาเสมอ และเชื่อใจเขา นี่แหละ แค่นี้ก็พอแล้ว เรื่องการลาออกเป็นไปไม่ได้ ตัวเขาโดนดูถูก เหยียบย่ำมาทั้งชีวิต เขาเองต้องไต่เต้าและไปตีจุดที่ทุกคนยอมรับให้ได้ และนั่นแหละ พอถึงตอนนั้นใครหน้าไหนก็จะมาดูถูกเขาไม่ได้ ต่อให้เป็นพิลลี พิลลีนั่นเหรอ ถึงแม้ตอนนี้จะรอดไปได้ แต่อีกหน่อยก็ต้องเสียใจแล้วก็พบกับความอายเมื่อถูกวายโยถอนมั่น เพราะเขาจะไม่ปล่อยให้พิลลีมีความสุขแน่ๆ เขาจะไม่ยอมให้มันเป็นอย่างนั้นเด็ดขาด